ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ไปแข่ง เอ่อ G3 มานะที่เอ่อเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ก็เข้ารอบลึกมากๆครับ เป็น ได้ที่ห้านะครับ ก็คือว่า สายหนึ่งสาย A อะมันมีได้ที่หนึ่งกับที่สองแล้วใช่ไหม แต่ว่าสาย B ที่ผมอยู่อ่ะมันเหลือเศษครับ เป็นสามคนสุดท้าย ก็คือผมโดนคัดออกตอนเนี้ยสามคนสุดท้าย น่าจะเป็นสายละยี่สิบสอง นะกรุ๊ปละยี่สิบสองนะครับ สาย A สาย B แต่สาย B น่าจะเยอะกว่าหน่อยเพราะมันไปเหลือเศษ ก็ไปได้ลึกมากนะครับ ผมยังแปลกใจเลยนะครับ แต่เหมือนตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายที่แข่งกันสามคนเนี่ยคือแพ้แบบ แพ้ยับอะ แพ้สี่หนึ่งกับแพ้สี่ศูนย์เออ ก็คือสู้ไม่ได้เลยตอนนั้นนะครับ เป็นแพ้คุณชื่ออะไรเบดเดอร์ชื่อแคทนะครับ เป็นผู้หญิงคนนึงแล้วก็เอกกี้นะครับ ชื่อพี่เอกกี้ ก็ สู้ไม่ได้เลยครับสองคนนี้ แต่ว่าถือว่าผมพอใจมากเลยนะ ก็เดี๋ยวว่าจะให้ดูทีมที่ผมเอาไปนะ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก วิสาดล็อตครับ ห้าหกศูนย์เฮกครับ ก็คือเนี่ย เป็นตัวที่ทำให้ผมได้คะแนนเยอะนะ ปกติมันจะได้หนึ่งแต้มบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ส่วนใหญ่จะได้หนึ่งแต้ม การันตีหนึ่งแต้ม แต่ของผมเป็น เอ่อสองแต้มก็มานะครับ สามแต้มก็มีครับ และเสียสามแต้มก็มีครับ เสียสองแต้มก็มีครับ ก็คือเป็นตัวที่เล่นไปเล่นมา มันก็เริ่มเข้ามือนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ได้แต้มนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวทำแต้มให้ผมได้ ส่วนใหญ่หนึ่งไม่หนึ่งก็สองแต้ม บางทีเขาชนมามันเคาน์เตอร์ปุ๊บกลับเลย โอเค ตัวนี้ก็ไม่ต้องรีวิวมากเนาะ เพราะว่าคนก็น่าจะใช้กันเยอะ อ่า ไป ส่วนตัวที่สองของผมครับ เป็น Phoenix Wing นะครับ สามเจ็ดศูนย์ โอ นะ ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ มีช็อตที่ชนะวิสัทล็อตแบบ spin finish ด้วยนะครับ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในสามตัวเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ ได้ คะแนนจาก Phoenix Wing เนี่ย น้อยที่สุดเลยนะครับที่ผมเล่น ก็อย่างว่าครับ มันเป็น meta ก็จริง แต่ว่าอาจจะไม่เข้ามือใคร แล้วผมก็ดันเปลี่ยนไปเป็น สามเจ็ดศูนย์ ด้วยนะ อยากลองนะ ก็ วันศุกร์ อาจจะไปเล่นที่ เอ่อ ตรงเสียร้านอะไรนะ กัปตันการ์ดนะ อ่า ก็อาจจะเอา Phoenix Wing ออกนะครับ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวอะไรเข้าแทนนะครับ เพราะว่าเล่นไปเล่นมามันไม่ค่อยเข้ามือผมนะ เดี๋ยวต้องขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม เบตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ทำให้ประหลาดใจมาก เป็นตัวที่ผมชอบไง แล้วผมอยากเอามาเล่น แล้วผมก็เลยเอามาเล่นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ผมใช้ไปก่อนนะครับ hell แฮมครับ hell แฮมผมนี่ทำแต้มให้ผมได้เยอะมากนะครับ ทั้ง อบอก combo ก่อนเป็น hell แฮมเก้าหกศูนย์ แล้วก็เกียร์บอลนะครับ จี บี ก็จะบอกว่า ทำแต้มให้ผมได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ สองแต้มมาบ่อยเลย spin finish ผมก็ถ้าถ้า combo เนี้ยไปเจอกับพวกสายโจมตีอ่ะ แล้วเขาเอาเราไม่ออกอ่ะ ส่วนใหญ่หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มเลย เพราะหมุนนานอยู่นะครับ อันนี้ ถ้าเจอสายป้องกัน ถ้าเจอสายป้องกันเราก็มีสิทธิ์ดีดเขาออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะวิ่งไต่ดีมากครับไต่ extreme line ดีมาก ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าอาจจะอยู่ในทีมผมไปอีกสักพักเลยนะครับ เล่นแล้วถูกใจมากเลยครับ ตัวนี้ก็ วันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะ ก็ได้ที่ห้าคือพลาดนิดเดียวถ้าผมชนะอีก ชนะอีกสองตาเนี่ยผมได้แล้วได้ชิ้นส่วนสีทองแล้วขึ้นที่สามแน่นอนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นก้าวกระโดด ของผมที่สุดยอดมาก แล้วก็ อยากจะฝากให้เพื่อนๆมาเล่นเล่นกันเยอะๆนะ ใครมีคอมโบเอามาแบ่งหน่อย แล้วก็ตัวที่จะแทนเนี่ย คิดหนักนะครับ แต่ว่าอยากลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ เดี๋ยวหรืออาจจะเปลี่ยนคอมโบ แต่ว่าเดี๋ยว คลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ลืมถ่ายตอนแข่งมานะ อ่าบ๊ายบาย